ข้าพเจ้า นางสาวจารุวรรณศิลา ขออัญเชิญฝูงเทพยดา ซึ่งสิงสถิตอยู่ในชกามาพจรสวรรค์ อยู่ในกามภพ อยู่ในรูปภพ คือโสรสมหาพรหม อีกทั้งเทพเจ้า ซึ่งสิงสถิตอยู่ในภูผา ห้วยเหว และคูหายอดคีรี อยู่ในอากาศวิมานมาศมนเทียนทอง สิงสถิตอยู่ในเกาะแก้วเมืองหลวง และพระนครใหญ่น้อย สิงสถิตอยู่ในเคหสถาน บ้านน้อย และเมืองใหญ่ทั้งทุกชนบท ซึ่งสิงสถิตปรากฏในโรงศาลพระภูมิเจ้าที่ ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เร่งรีบเข้ามาในเวลาวันนี้ให้พร้อมกัน อีกทั้งเทพเจ้า ซึ่งสิงสถิตอยู่ในห้วยหนอง คลอง บึง บาง แม่น้ำใหญ่ ไพรพฤกษา ทุกหย่อมหญ้าละดาวัน ที่เสมอกันก็ดี ไม่เสมอกันก็ดี ใช่แต่เท่านั้นเมื่อไร มีอีกทั้งยักษา คนธรรพ์ ครุฑนาคา อีกทั้งเทพเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในสถานใดๆ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเข้ามายังสำนักแห่งนักปราชญ์อาจสำแดงธรรม ดูก่อนสัปปุรุษพุทธบริษัททั้งหลายเอ๋ย ถึงเวลาฤกษ์งามยามดี ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เข้ามาสดับตรับฟังพระสัทธรรมพร้อมกัน ดูก่อนท่านผู้ประเสริฐยอดยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ข้าพเจ้าขออัญเชิญมามั่วสุมประชุมให้พร้อมเพรียงกันในสถานที่นี้เถิด